สวัสดี Valorant ชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแข่ง Valorant ครับผม โดยผมจะหาผู้โชคดีจากทาง community Valorant ของเรานะครับ มาร่วมสนุกกันครับผม และในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันกันระหว่าง Diamond versus กับ Iron หนึ่ง นะครับผม ซึ่งทาง Diamond นะครับจะใช้ได้แค่ปืนพกคลาสสิกเท่านั้นนะครับ ส่วนทาง Iron นะครับสามารถใช้ skill ได้แบบ infinite เลยแหละครับผม เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาเลยครับ ถ้าหากใครชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เอาละครับ ไปรับชมกันเลยครับ
นี่คือตกลงคืออีกทีมหนึ่งห้ามใช้ ห้ามใช้ skill ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ผมห้ามใช้ skill แล้วก็ห้ามใช้ปืนอื่นนอกจากปืนพก
คลิปนี้ก็ดูกันเพลินๆขำๆนะครับ อย่าไปจริงจังอะไรมากนะ ครับ โอเคครับ
Spike planted.
ขอบคุณครับ
There you are, you little shit.
ตกใจ ผมไม่คิดว่าจะเดินมาทางนี้
ตกใจไม่ต่างกันเลย
And the spike.
ถ้าถ้าเขาเลือกตัว ถ้าเขาเลือกตัวแฟดมาตัวฮิวมาที่ผมตายเลยนะ
จะโกงขนาดไหนต้องถามถึงฝีมือหนูก่อนพี่ ว่าจะสามารถ ที่จะนี่ได้ไหม
Spike planted.
เอ้ยอื้อหือกดสีไม่ได้ เพื่อ
<laughs>
ไม่ได้ทำแบบนี้ แล้วดูนะกระโดดดองแดงดองแดงอยู่ข้างหลังแล้วนะ
<laughs>
เอ้ยกดผิด กดตัวเองอีกอ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
<laughs>
Thrifty.
ยอมซะ หนีตกไปก็ตายหาที่ลงไปเลย
<laughs> แต่ผมไม่วาง
โอ้โหไม่เป็นไรพี่วางได้วางได้
<laughs> ครับ
แค่หนูใช้ skill ได้มันก็โกงแล้ว
<chuckles>
skill ไม่ค่อยจะโดนหรอก skill ว่าว่าบอ
กลางติไปเลย เริ่มมากลางติเลย <chuckles>
คือ
<chuckles>
<laughs> ตกใจ
<chuckles>
แบบ
เขาลืมซื้อเกราะเหรอทำไมอุ๊ย
ขายแล้วเหรอ อ้าวซื้อไปแล้วนะ
ได้ครับปรับนะฮะโอ้
โอ้
I could not have made that easier.
โหดยิงซะด้วยนะธรรมดาแล้วที่ไหน
<chuckles> พลาสติกมันโดดที่ขวาได้ครับ
ดีละ
<chuckles>
อะไรของคุณวะเนี่ย
I could not have made that easier.
โดนนี่ไง คนยิงยังงง
แต่วะ
โอ้โหสายเวท
เล่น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 จัด
<laughs> ทดสอบเหมือนเกมตีตุ่นอะ
ดูดูในไทยเนาะ
เหมือนเกมตีตุ่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหถ้าวางได้กดอันติก็จบแล้วเนี่ยผมแพ้แล้วเนี่ย <chuckles>
โอ้หนูไม่รู้หนูยังหาจังหวะกดอันติไม่ได้เลย อย่า <laughs> อย่าคิดว่า หนูจะเก่งขนาดใจเย็น
เราเข้าซ้ายปุ๊บเราวางแล้วเรากด ulti เลย
Poison orb emitting. Spike planted. Poison's off. Toxin screen down. Poison orb emitting.
อ้าวเราไม่ซื้อปืน
Poison's off.
ๆซื้อแล้วแต่หนูใช้ทนายไง
อ๋อ
This is nothing.
นี่กู้ได้กู้เอาดิ
Thrifty.
อยากอะไรครับเนี่ย
<laughs> กูได้กู
ร้องไห้แป๊บ
นะ Spectre เลย Spectre เดินยิงเลย
สอง อืม
ต้องใช้ความแม่นเดินถูเดินไถเลย Spectre
Thrifty.
ตายแล้ว ไม่โดนหัวสักเม็ด
<laughs> โอ้โดน
Match point.
โดนไป สองนัดอยู่นะ
นี่หนูกระโดดยิงนะเนี่ย เหรอ
Idiots. The
มันตรง
<laughs>
spike.
ได้ยังไง
Now.
กระโดดยิงต้องคลิกขวาไงถึงจะตรง
ตัวลองกระโดด
ของคลาสสิกนะปืนอื่นมันโดดยิงไม่ได้น่าจะลูกซองกับคลาสสิก
Are they asleep?
จะไม่โดดยิงแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> โอ้โห
<laughs> ถอยหลังเลย
<laughs>
แต่นี่ไง <laughs> หลังเลย
Spike planted.
แล้วจ้า
เฮ้ยมี line up ด้วยเหรอ
หืม
<laughs> มันไม่ลง
คุณนะ
<laughs>
<chuckles> ไม่ลงติดอะไรครับนี่
<laughs>
<chuckles>
น่าจะติดหลังคา
ติดอะไรวะ กระเด้ง เห็นมันกระเด้งออก
ใช่แล้วติด <chuckles>
ติดอะไร <chuckles> ไปหาตำแหน่งผิด <chuckles> เออ ตายแล้วอุตส่าห์
จีจีครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับจีจีครับสนุกมาก <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
เก่งนะเขาเขารู้วิธีใช้ skill อยู่ครับ เล่นไปเรื่อย ๆ
โอเคครับ
ไม่รู้ หนูก็ เดี๋ยวนี้หนูก็หาดูไปเรื่อยอะ <chuckles> ต่างชาติ
<chuckles>
อย่างเงี้ย เขาหาที่แบบ เฮ้ย แต่งงมากเลยมันติดอะไรอะ
<laughs>
ถ้าไม่ติดนี่ โอ้โฮ บอกเลยนะว่า อือ อยู่ใกล้ ๆ นะแบบ อืม ตาย หรือยัง
<laughs>
หรือเปล่าไม่รู้
จริงๆผมรู้แล้วว่าเดินไปรอตรงนั้น แต่ผมจะดู จะรอดู line up ว่ามันจะลงไหม ผมเลยไม่เดินไปยิง
อืม คุณรู้อยู่แล้วแหละ อืม
<chuckles> ครับ
<chuckles>
จี จี ครับ
อืม
ครับขอบคุณทั้งสองคนครับขอบคุณมาก
<chuckles> จีจีด้วย
ขอบคุณครับ
ครับโอเคครับไว้มาสนุกกันใหม่ขอบคุณมาก
ค่ะ
ได้ครับ
ครับ โอเคครับเจอกันครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอบคุณมาก
โอเค
ได้ครับ
ครับ
เล่นธรรมดาก็มาชวนผมได้นะครับ
ไปแล้ว
<chuckles>
อ่าได้ครับได้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
อืม